รู้อะไรไหมชัด ไลฟ์นี้ผมจะไม่มีการ โชว์เหนือในการวับได้อีกแล้วครับ ไลฟ์นี้ผมแบบว่า ผมมีความเร็วตามคนปกติเขาเป็นกัน <laughs> ผมเปิดแชทแป๊บนึงเดี๋ยวไม่มีแชทให้ต่อ แต่จริงก็ไม่ ผมพูดยังไงดี ว้ายผมตกใจนึกว่าสัตว์ นึกว่ากลางคืนแล้ว ไม่เป็นไรผมตกใจ ผมขอเช็คก่อนนึงนะครับ รู้ได้ไหมชัด ผมเปิดไลฟ์ตัวเองไม่ได้วะ ผมเอาคำว่าแชทมาจากไหนผมดูในอาร์มมากเกินไปใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมา ก็เล่นตามนี้แหละครับผมมาทดสอบเฉยๆข้อจริงอ่ะ ผมก็ทดสอบหลายรอบแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าผมพูดเร็วมากๆเลยอะ ผมติดใครมาเอ่ย ผมจะได้ไปสะสางเป็นกรรมกับเขาที่ได้ทำให้ผมพูดเร็วขนาดนี้ ได้มอบสำเนียงแปลกๆให้ผมด้วย ใช่ในช็อตก่อนที่ผมเคยบอกว่าคุณยายผมเป็นชาวเขมรใช่ไหมครับ ที่จริงแล้วอะเรียกว่าชาวเขมรได้หรือเปล่าแต่เรียกว่าพวกเรามี สายเลือดใกล้เคียงกันดีกว่าครับ ยังไงอะ คุณยายของผมเป็นชาวจองครับเป็นชาว ชาติพันธุ์ของบริเวณตะวันตกของประเทศกัมพูชาแล้วก็ตะวันออกของ ประเทศไทย เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ มีเชื้อสายใกล้เคียงกับเขาครับหน้าตาคล้ายๆกันสำเนียงพูดคล้ายๆกันครับประมาณนี้ ขอดู หน้าตัวเองไปหนึ่งนะครับรู้สึกว่าผมมองไม่เห็นตัวเองแล้วครับ แล้วทีเนี้ย ถามว่าผมคิดยังไงกับการที่ประเทศไทยมีการปะทะกับประเทศกัมพูชา มีคนหลายคนถามผมเพราะว่าหลายคนรู้ว่าผมพูดภาษา สำเนียงยายผมพูดภาษาเขมรได้เนาะเขาคิดว่าผมเป็นคนเขมรหรือเปล่า ผมมันไม่ชอบสงครามไปแล้วล่ะ ผมเรียนรัฐศาสตร์ แล้วทีนี้ผมรู้ว่าการทูตเป็นสิ่งสำคัญมากแล้วก็เรื่องสงครามเนี่ยกำหนดเศรษฐกิจของประเทศได้ ค่อนข้าง มหาศาล ก็คือ ประเทศไหนที่มีสงครามหลายหลายหลายนักลงทุนต่างๆก็แม่จะมาลงทุนอยู่แล้วเนาะ ทำให้ผมเป็นคนที่ไม่โอเคกับการที่ประเทศไทยมีปัญหากับกัมพูชาสักเท่าไหร่ ผมไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปยกดินแดนให้เขานะแต่ผมหมายความว่าเราต้องจบให้มันไวที่สุด เอาเข้าจริงตอนนี้รีบจบให้ไวที่สุดไม่ว่าต้องแลกอะไรก็ตาม สิ่งที่เราต้องใส่ใจที่สุดกล่องคริสต์มาส ใส่ใจที่สุดคือชีวิตของพลเรือนเราตอนนี้ เขาว่าอยากเสียสละให้บ้านเมืองอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าถามว่าเขาสละไปเพื่ออะไร เขาสละเพื่อดินแดนของพวกเรา และใครมีส่วนได้ส่วนเสียกับดินแดนที่พวกเขาได้มา ก็คนมีอำนาจถูกต้องปะแล้วเขาก็ได้เสียง ถ้าหากว่าเขาได้ดิน เขาสามารถชนะแล้วเขาได้ดินแดน เขาก็ได้เสียง เพราะว่าเขาเหมือนเป็นวีรบุรุษของประเทศ ประมาณนั้น ส่วนคนที่ไปต่อสู้เขาก็ไม่ได้อะไรเลย นอกจากความภาคภูมิใจ ทำให้ผมไม่ค่อยโอเคกับการที่เรามีการปะทะอย่างนี้กันสักเท่าไหร่ ผมไม่สนด้วยว่าคุณจะบอกว่าผมไม่รักชาติอ่ะ ถ้าผมไม่รักชาติผมเปลี่ยนสัญชาติไปนานแล้ว <laughs> ผมเห็นเรื่องที่คุณกันจอมพลังอ่ะผมพูดได้ไหมผมอาจจะไม่โดนหมิ่นประมาทหรือเขาอาจจะมองไม่เห็น ผมอาจจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทแต่ว่าความคิดผมนะการที่เอา ที่เวลาทหารเวลาใครเสียชีวิตอะไรเงี้ยเราเอามา ทางการทหารเราเรียกว่านับแต้มเนาะแต่จริงๆก็คือนับศพนั่นแหละว่าอีกฝั่งนึงก็เสียชีวิตกี่คน ฝั่งเรามีคนเสียชีวิตกี่คนแล้วก็จะตัดธงชาติตรงที่แขนเอามาเป็นเครื่องยืนยันว่าเขาเสียชีวิตแล้ว ก็คนมีชีวิตเขาไม่ตัดตรงนั้นหรอกมันเป็นธงชาติเนาะ แล้วผมเห็นรูปที่คุณกันจอมพลังเขาเอา ไอ้แขนอะแขนรูปธงชาติของคนกัมพูชามาถือ2อันมั้งแล้วก็มายิ้มแย้มซึ่งอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับ มันเหมือนการเอาชีวิตเขามาหยอกเล่นอะ มา make fun อะไรเงี้ย แบบตายแล้วตายแล้วอะไรประมาณเนี้ยซึ่งผมไม่โอเคถึงแม้เขาจะยอมเสียสละก็ นะ แต่มันก็คือชีวิตคนคนหนึ่งอะและอีกอย่างหนึ่งเขาคงมีพ่อแม่พี่น้องเขาแหละ เขาก็ไม่อยากให้คนรู้จักเขามาถูกล้อเล่นอะไรแบบเนี้ยมันดูไม่เป็นปัญญาชนเท่าไหร่ ผมพูดมากไหม <laughs> ผมพูดมากไปไหม แต่ผมก็เป็นคนที่มีสัญชาติไทยคนหนึ่ง ผมก็อยากให้ประเทศไทยเราพัฒนาไปมากกว่านี้เราก็อยากให้ เห็นภาพประเทศไทยมีสวัสดิการมีการดูแลจากรัฐที่ดีกว่านี้ ครับผม ผมพูดแค่นี้แหละเดี๋ยวผมตาย <laughs> ผมเกิดในช่วงที่เป็น ผมเกิดในช่วงที่มีคสช.ด้วยเนาะ ในช่วงที่ลุงตู่เขามารัฐประหาร ตอนนั้นจำได้ว่าแบบ ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศแต่ว่า ก็ตอนเย็นก็จะมีคลิปคสช.เราจะทำตามสัญญาเลยนั่นอะมาทุกตอนเย็นตอนนี้ผมดูช่องบูมแมลงอยู่ยังมีความสุข เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ติดการ์ตูนมาก แต่หลังจากมีอะไรแบบนั้นอะผมก็รู้สึกว่าเบื่อไม่อยากดูแล้ว ก็รู้สึกว่าไปหันดู YouTube ดีกว่าเพราะช่วงนั้นมี YouTube เข้าแล้วเนาะ กี่ขวบวะจำไม่ได้แล้ว นานมากแล้ว <laughs> ไม่รู้จะจำทำไม ผมพูดมากไปไหม นี่ผมพูดมากไปกี่นาทีแล้ว ใช่ ตอนนี้ผมไลฟ์ทดสอบอยู่นะครับ ว่าคอมผมจะไปได้นานแค่ไหน 6 นาทีแล้ว ว่าใน6 นาทีนี่ผมพูดไวไปเปล่า <laughs> ผมติดสำเนียงภาษาบ้านผมเนาะ บ้านผมพูดอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยผมก็ไปพูดกับ คนที่อยู่ภาคกลางเนี่ยเขาก็จะฟังผมไม่ค่อยรู้เรื่อง สำเนียงผมค่อนข้างนี่จะติดมาเยอะ แล้วทีเนี้ย แต่ว่าคนที่อยู่ในจันทบุรีเขาก็ไม่ได้พูดแบบนี้หรอก เขาก็พูดเป็นภาษาเหนือของเขา แล้วผมก็เหนือด้วย ด่าตัวเอง <laughs> เข้าตัวเองซะงั้น เขาก็จะมีสำเนียงของเขา ซึ่งถามว่าผมใกล้เคียงไหมก็ใกล้อยู่ แต่มันไม่ได้ 100% ขนาดนั้น ก็คือสำเนียงของผมก็ ไปทางภาคกลางนิดหนึ่ง ด้วยความที่ผมก็ ผมพูดคำว่าก็หลายรอบแล้ว ผมก็พูด มีเพื่อนหลายคนที่เป็นคนกลางเนาะ คนกลาง <laughs> คนกลาง ฟิลคนกลางเจรจา ไม่ใช่ คนภาคกลางเนี่ยผมก็คุยกับเขาบ่อยๆ กลายเป็นว่าตอนนี้ทั้งคนจันทร์แล้วก็คนภาคกลางก็ฟังผมไม่รู้เรื่องทั้ง สองภาคแล้วครับ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วอะ รู้สึกผมพูดมากเลย เวลาผมพูดอยู่กับเพื่อนเนี่ยผมไม่ค่อยพูดหรอก ผมแย่งเขาพูดไม่ทัน มันทำให้ผมเริ่มฝึกพูดเร็วๆ ผมจะได้แย่งพูดเขาทัน <laughs> อย่างชินใครรำคาญพี่ไหมน้อง มันเป็นไรทดสอบเนาะ ก็ให้เพื่อนมาเช็คบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะไม่ได้คอมเมนต์หรอก เดี๋ยวหลุด 54แล้วอ่ะ รำคาญเสียงมากเลยอ่ะ อ๋อ ผมไม่ได้ปรับเพลงนี้นี่หว่า ใช่ใช่ใช่ voice narrator ไม่ต้องใส่มา ไม่เอา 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 โอเค โอเค นี่ เราจะไม่เงียบเลย ทำไมมันใช้เยอะจังเลยอ่ะ เราอ่ะ ขายแพงนะ รถบ้านนะชีวิตเราอ่ะ มันก็เยอะไป บางทีอ่ะ เงินเฟ้อปะเนี่ย โอ้คุณคิดตังค์อย่างเงี้ย สนใจผู้บริโภคหน่อยนะ เขาจะไม่มีเงินซื้อเอา แต่ผมก็ซื้ออยู่ดีเลย ตลาดผูกขาด <laughs> แต่ผมไม่ค่อยชอบลง ถ้ำเท่าไหร่เลยอะ ผมไม่ชอบเอาชีวิตไปเสี่ยงอันตรายแม้ผมจะเล่น peaceful ก็ตามแต่ว่าของตกก็ร้องไห้ <laughs> ตามไม่ค่อยจะทำไม่ค่อยจะทัน ผมไม่ค่อยเล่น Survival ด้วยปกติผมเล่นมินิกงมินิเกม แต่ก็ไม่เก่งเลย เล่นบ่อยก็ไม่ได้หมายความว่าจะเก่ง ทำไมเราไม่ใช้ของบ้าง ผมยังไม่เห็นของใหม่ใน Minecraft เนี่ยผมออกไปดูได้ไหม ผมออกไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ย ผมยังไม่เห็นเลยว่ามันมีอะไรแปลกใหม่บ้างอย่างเช่น พุ่มหญ้าซึ่งเป็น อ๋อ ตรงไหนอ่ะ หายไปไหนแล้วเอาช่างมันแล้วกันครับทุกคนก็รู้สเปคคอมแล้วเรียบร้อย นิดหน่อยอาจจะไม่ 100% ผมไม่ค่อยเปิดสเปคคอมให้คนอื่นรู้เท่าไหร่ว่ามันชี้เป้าผมคือใครเนี่ย มันสเปคคอมไม่เหมือนชาวบ้าน จริงเป็นคอมสำเร็จรูปแหละครับ แต่ว่าเป็นคอมสำเร็จรูปมาประมาณแบบหลายปีที่แล้ว อาจจะตามใครไม่ทันเท่าไหร่ เรื่องพูดถึงสเปคคอมที่ตามไม่ทันเอาเข้าจริงก็ มันก็เกี่ยวโยงกับวงการไม่ข้ามเหมือนกันนะ บางทีคอนเทนต์เราก็ตามเด็กรุ่นใหม่ไม่ทันเหมือนกัน ผมอยู่กับวงการนี้มานานมาก ผมเป็นผู้รับชมมากกว่า แต่ว่า เราก็ต้องปรับตัวเนาะ หลังๆก็มีช็อตอะไรเงี้ยคอนเทนต์เริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ วู้ ถ่ายละ เราต้องปรับตัวให้คอนเทนต์เราเร็วขึ้นเรื่อยๆสมัยก่อนเราเล่นแบบชิวๆอย่างเงี้ยแบบขุดถ่านขุดอะไรคนดูก็ดูไป ผมก็ชอบดูนะขุดแบบชิวๆอะไรเงี้ยแต่พอหลังๆเริ่มมีคลิปช็อตอะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากจะดูแล้วมันรู้สึกแบบเอื่อยเฉยช้า สำเนียงผมฟังยากเกินไปไหมครับผมจะได้ปรับมาทางภาคกลาง เดี๋ยวคนดูมองไม่เห็น ผมมองเห็นนะครับจอผม สว่างอยู่ประมาณนี้ ผมอยากได้จอที่มันแบบปรับแสงได้มากเลยอะผมตอนกลางคืนอะไรเงี้ย ผมไม่ชอบแสงจ้าๆเวลาเล่นคอมผมก็ชอบ ปรับแสงแบบ เบาๆผมไม่เรียกว่าไงอะ ผมไม่ชอบ ที่มืดแล้วแบบจอสว่างมันดูมองไม่เห็น แล้วจะว่าไปผมลงทำทำไมเอ้าสวัสดีน้องค้างคาวโควิด-19 โคโรนาไวรัส ในชีวิตจริงอย่าไปก่อกวนน้องนะครับเดี๋ยวก่อนน้องกัด น้องดุอยู่นะครับ ตกใจเลยว่าถ้าเป็นผมตอนเด็กอะไรเงี้ยวิ่งมาเจออะไรแบบเนี้ยตั้งแต่100 เมตรอะผมเห็นเป็น redstone torch ใช่ไหมผมวิ่งหนีเลย <laughs> มีปมกับ Herobrine แบบ Entity 404 303หนักมาก จำได้ว่าตอนเด็กๆผมโดนYouTube หลอกมา เป็นประมาณ2 ปี อะไรเงี้ยจนผมไม่กล้าเล่น Survival เลยทุกคน ผมเปิด Peaceful นะแต่ผมไม่กล้าออกจากบ้านอะ <laughs> จนโตมาถึงได้รู้ว่าผมโดนหลอกมาโดยตลอดเลย เกลียดมากเกลียดมาก ไม่ตลกนะครับ ผมสู้ไม่ได้อะผมปิด Essential เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด ว้ายมืดแล้วเราก็เดินไปทั่วไม่มีการพัฒนาใดๆโอ้ยหิ่งห้อยแบบ มีครับพัฒนาไปไกลไหม ผมเพิ่งกลับมาเล่นใน Survival ผมเพิ่งเห็นของใหม่ๆก็เพิ่งเห็นไอ้ของจำพวกนี้เป็นครั้งแรก ทุกคนรอเรือผมยังออกไม่ได้เลยแต่ว่าผมฝันเมื่อ2 คืนที่แล้วผมฝันว่าผมออกรอเรือได้แบบ อยู่ดีคิดจะออกรอเรือปุ๊บออกได้เลยแบบเด็ดอย่างเงี้ย กูตื่นมาผมออกไม่ได้ผมร้องไห้ มันเป็นน่าจะเป็นที่ลิ้นผมนั่นแหละของผม ก็ฝึกมานานแล้วนะ ฝึกมาทั้งชีวิตเลยอ่ะ ชอบจังเลยนะคริสต์มาส กล่องมันเปลี่ยนทุกปี เป็นแบบธรรมเนียมไปแล้วตอนนี้ ตอนมาใหม่ๆผมแบบ ผมตื่นตาตื่นใจกับกล่องนี้ เล่นไหมครับทั้งวันเลย <laughs> ตอนนี้ชินแล้วเจอทุกปี แล้วผมเพิ่งสังเกตดิคริสต์มาสทุกครั้งผมจะเล่น Minecraft ตลอดเลย เมื่อวานนี่หว่าใช่ใช่เมื่อวาน แต่ว่าฝั่งเขาอาจจะยังเนาะฝั่งเขาอาจจะเป็นคริสต์มาสอยู่ ผมพูดไปเรื่อยเฉยจริงๆเขาอาจจะคริสต์มาสไปแล้ว ผมจะพูดอะไรต่อนะ ตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ปลูกขึ้นเรื่อยๆเป็นไซเคิล ไม่รู้จบไม่รู้สิ้นแล้วก็ปลูก ชิดๆกันขี้เกียจวางใหม่แล้วก็ขี้เกียจเดินด้วยเลยวางงี้แล้วกัน มือนะ ย่อไปครับขวานใหม่ จะได้ขวานเพชรจังเลย อยากได้ mending อย่างเลย ผมเริ่มเล่น Minecraft ใหม่ ผมปกติผมไม่ค่อยเล่น Survival คนเดียว เหตุผลก็คือผมกลัว เฮ้ย เอ้าผมเก็บไปตอนไหนเนี่ย เอ้า อ่า อ่าอ่า อ่า เดี๋ยวสเพีย สเพียดูน่าสนใจว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ครับนานๆ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงตอนเดี๋ยวนะเด็กเด็กรุ่นนี้เขายังฟังเกมเพลงอยู่ป่ะครับ <laughs> อันนี้ผมฟังตอนอนุบาลครูเปิดให้ฟัง เออรุ่นผมมีเทคโนโลยี รุ่นผมไม่มีนะแบบเต้นเฉยๆร้องเพลงเงี้ยรุ่นผม มีลำโพงแล้วนะมีวิทยุแล้ว พูดแข่งใครเอ่ย <laughs> พูดไปเรื่อยครับจริงๆอยากชนะ พูดให้ตัวเองอยากชนะ แต่ว่าไม่ชนะใครอยู่ดีครับ แล้วผมมาทดสอบไมค์ด้วยไมค์ผมเป็นไงอะมันมีคนบอกว่ามันเหมือนไฟช็อตแบบเสียงผมแหบอะไรเงี้ย ผมว่าผมเสียงไม่แหบนะ ใช่ไหมครับ <laughs> ตัดไม้ไปเรื่อยอย่างนี้ก็ฟินกัน แบบไม่ต้องไปแข่งขันกับใครเล่น Hypixel ติดเตียง ทำอย่างนี้ก็ชิลดีเหมือนกันแต่อีกนิดนึงผมจะหลับแล้วนี่ครับ <laughs> ไปสรรหาอะไรทำไหมครับ ผมก็ไม่อยากจะตัดไม้ตลอดไป แต่ว่า ผมยังเป็นตัวทองเลยครับ ตัวผมยังทองเลยกางเกงก็ไม่มี ชีวิตเศร้าเลยกัน <laughs> เริ่มเล่นใหม่เพิ่งเล่นเองกี่วันแล้วเนี่ย ว้า มันมีบอกด้วยไปตามถั่ว ว้าตาถั่ว อยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหลเกม ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมเลยตอนนี้ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อสี่ตัวเลยเหรอ อ๋อ แต่ผมไม่ค่อยพัฒนาหมู่บ้านนับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสร้างพื้นที่ให้เขาได้ทำงาน อย่างมีประสิทธิภาพคือผมจะทำให้เขาเป็นชาวนาทั้งประเทศนะครับ <laughs> ฮ่อ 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 ฮ่อฮ่อ ครับ ภาษา NPC บางละคำนะเมื่อกี้ฮ่อฮ่อว่าเฮ้ยขอบคุณนะ ผมพูดไปเรื่อย ไม่ต้องเชื่อผมมาก คุณไม่มีสาระนะ ผมจริงๆผมควรหยุดปากได้แล้ว อ๋ออ๋ออ๋อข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 อ ไอ้นี่ โหบ้านคุณรวยน่ะ คุณให้เมื่อผมมาเป็น stack เลยอะ ผมก็เสียตังค์ไปเป็น stack กับของไม่มีประโยชน์ ของชายคนนี้ไปด้วย เอ้ยต้นไม้หายไปไหนหมดอะ ผมควรตั้งใกล้ๆเนี่ย จริงๆผมไม่อยากจะตั้ง บ้านไกลๆหรอกเพราะว่าผม ขี้เกียจเดินแต่ว่า อดีตได้สอนผมไว้ว่าตั้งบ้านใกล้บ้าน NPC นั้นบ้านคุณจะถูกแย่งโดย NPC เคยสร้างบ้านใกล้ๆแบบกระชั้นชิดแบบใกล้ชิดประชาชนแล้วแบบ NPC มาแย่งเตียงทุกวันเลยก็เลยไม่ทำละ ไอ้ของที่วางไว้ในบ้านมันก็เอามาเป็นอาชีพมันหมด ก็เลยอยู่บ้านตรงนู้นดีกว่า แล้วสิ่งมัน ก็ ไม่ได้ใกล้มากแล้วก็ไม่ได้ไกลมาก โอเค แต่คนอื่นอาจจะไม่โอเค เรื่องของผมครับโลกผม ผมทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นmultiplayer อะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่มานั่ง ตัดไม้แล้วครับเขาทำแล้ว โลกนี้มีแต่การแข่งขัน แพ้ใครไม่ได้ครับ Unbreaking ดีนะ แต่ผมไม่ได้ขวานนะตอนนี้ ลุง ทำไมขาย ลุง restock เร็วๆนะลุงตีเร็วๆ ตัวแถวนี้ไม่มี หินให้ลุงใช้หรอก ลุงผมอยากได้เพชรอ่ะลุงไปหาเพชรให้ผมหน่อย เร็ว ฮ่อ ฮ่อ ไม่ขอแล้วไหนนี่มาจากไหนเอ่ย ศึกษาอารยธรรมจากผมได้เลย ปิ้ว แต่จริงหลังบ้านผมมีไก่นะ <laughs> ผมไปตีมาเพิ่มทำไมเนี่ยอ๋อหนังเออใช่ใช่ อนาคตอาจจะต้องใช้ชั้นหนังสือซะเยอะ ผมเผลอพูดไปสามทีนี้แล้ว ผมพูดแบบนี้บ่อยมาก เพราะเมื่อก่อนผมคิดว่าการที่ผมพูดแบบเนี้ยมันคือสิ่งที่คนทั่วไปเขาพูด แต่พอผมออกมาเจอโลกภายนอกผมถึงได้รู้ว่า สิ่งที่ผมพูดอยู่นั้นอ่ะคนทั่วไปเขาไม่ได้พูดกัน อย่างเช่นกับว่าเอออะไรเงี้ยเออคนอื่นเขาไม่ได้พูดกัน เฮ้ย ช่างมันแล้ว แล้วเขาไปทำไม เก็บไป นี่ผมอยากจะพาทัวร์บ้าน นี่ ไอ้หยา อายอุตส่าห์ทำมัน ladder ไม่ให้พวกเจ้าออกไปพวกเจ้าคิดจะออกจากนี่เหรอ อุตส่าห์วางบันไดแบบคิดว่าไก่มันปีนไม่ได้หรอก